คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีคนที่ชาวเจนหายใจทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหาโรนะวันนี้ก็ มาตามกับเกมมาจองเว 1นะครับผมใครที่ สนใจเนาะอยากจะไปดูอัตราการแตกนะครับผมเข้าตัวกลุ่มไปดูเปอร์เซ็นต์เทคนิคนะครับผมก็ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์เล่นที่ปักหมุดนะครับผมมา วันนี้นานทีปีหนโนะมาจองนงจองหนึ่งนะครับผมกว่าจะได้มาลงมาเล่นกัน ก็เปิดไปเลย bet 10 auto 10ไปก่อน นะ เปิดหัวไปก่อนเผื่อ free game อาจจะเข้าช่วงต้นๆเนาะหลายๆรอบเนี่ยเราก็เล่นไป free game เข้าช่วงต้นบ่อยมากนะ มาดูว่ามันจะมาจริงหรือเปล่า ก็กดมือไปเรื่อยๆแหละให้มันเหลือประมาณ 1,500 นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยสลับ bet เล่นเอา โชะจ้า
两倍
โบ๊ะบ้า โอ้ยโหลดช้าด้วยโอ้ยมีโหลดด้วย หายละรู้สึกลางเหมือนจะไม่ดี มาจองจ๋า
两倍两倍
อุ้ยเรียบร้อย สี่เหลี่ยมลงวายโอ้ยผิดช่องไปหน่อยพี่ โอ้ย191เลขสวยเหมือนกันนะเนี่ยนะ ไป วายลงต่อเชื่อมปึ้งเข้ามาสวยงามเรียบร้อยแถว3ลุ้นวายเชื่อมนี่ไม่ได้เลยนะ เฮ้ย ยังไงโอ้ยไปคาอยู่ทำไมข้างบน3ตัว อยากเจอ free game หนักๆสักรอบอ่ะ มาจองหนึ่งไม่ได้เล่นกันนาน จ่ายดีๆบ้างนะจองหนึ่งจองสองนี่ไม่ได้แตะเลยนะเล่นแต่เกมแบบ เกมคอนเทนต์นู่นนะ เกมที่แบบคนขอกันมาเยอะอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เล่นเกมที่เราอยากเล่นเลยนะครับผม คือมันเล่นแล้วมันไม่แตกด้วยแหละนะก็เลยไม่ได้เล่นนะ ก็ใครขอเกมอะไรมาก็เล่นตามหมดแล้วนะ เพราะว่าเอ้ยถ้าเล่นแล้วแบบ มันมีคอนเทนต์ให้เล่นให้ทำก็เล่นไปก่อน ถึงแม้เราจะขาดทุนเราก็ยอมนะครับผม เฮ้ยแต่ละเกม แต่ทรงมาดีนะเกมหมาป่านะอันนี้ผมบอกตรงเลยว่าเอ้ยหมาป่ารู้สึกว่า free game มันโหดว่ะทุกคน หลายคนเนี่ยอาจจะ ได้ไม่ได้บ้างนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่า free game เนี่ยดีเลยนะ ถ้ายิ่งซื้อเนี่ยบอกเลยว่าชิบหายแน่ นะซื้อไปนี่ไม่ค่อยจะ ได้กำไรกลับสักเท่าไหร่เนาะ ก็ได้แค่ทุนแหละเท่านั้นซื้อพอซื้อไป 1,500 เงี้ยก็จ่ายมา 1,400 บ้างอะ 1,500 บ้างเงี้ย 1,500 กว่าๆเงี้ยไม่ได้กำไรเยอะโดน กำไรอาจจะมี100-200 บ้างแหละ แต่พอมันเข้าเองเนี่ยโอ้โห โคตรดีเลยนะ คือเข้าเองแบบโหดมากอะ
两倍，
二条，
两倍，白板，
东园一点红，
三倍，五倍，发财，两倍，八万，两倍，发财，
โอ้
两倍，
ยังไง เงียบ
红中，
วายเชื่อม เรียบร้อย สวยงาม 100 บาทมาแล้วคอมโบต่อสวยงาม 24 บาท แล้วก็จบที่100 เอ้ย 204 บาท
两倍
ก็ยังไม่ได้เยอะด้วยนะ
二条，
นี่ผมไม่ได้เล่นแบบน้อยๆนะเป็น 20 นะ รอบละ 20 บาทใน 5 รอบปาไป100 กว่าบาทแล้วนะ
白板，
二条，
两倍，八万，两倍，
东园一点红，
วายเชื่อม
二条，
三倍，红中，
นั่นแหละ อุ้ย เรียบร้อย 240
白板，
二条，
两倍，
五条，
三倍，八万，
มาต่อ อุ้ย คอมโบ หนักกว่ารอบนี้ สวย อีกนิดนึง 365แล้วนะมาเป็นวันเลยนะ
东园一点红，
三倍，白板，
248 แล้วเรียบร้อยตรงนี้ โอ้โห ตัวเขียว มันเรียกว่าอะไรนะทุกนะ ลืมเลย ผมไม่ได้เล่นมาจองนานมากจนลืมชื่อไปแล้วนะ มันเรียกว่าอะไรวะ
八万，
อะไรอ่ะจำไม่ได้วะทุกคนนะ แต่ผมส่วนตัวผมเรียกไอ้เขียวนี่ว่าเมื่อก่อนเนาะ เรียกไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวนะ ไม่ได้เรียกชื่อจริงๆมัน
二条，
ก็ดอกเดียวเมื่อกี้ 3 4 5 ตัว ปาเข้าไป600 กว่าบาท
一点红，
bet 20ถือว่ามาดีแล้วนะ ผมกดมือย้ำไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ก็ถ้าไม่มาเนี่ยผมจะสลับเป็น auto ถ้า auto ไม่มาอีกเนี่ยก็เปลี่ยน bet นะครับผม
红中，
二条，
两倍，
กำไรเหมือนกันนะเนี่ยปาก็ไปหลักพันแล้วอะ แต่ก็ยังไม่ได้สุดหรอก
八万，两倍，
อ่ะ auto ไม่มาก็เปลี่ยน bet แล้วด้วยนะ
五条，
两倍，
สวย เชื่อม โอ้โหวาย โอ้โหพี่ ถ้ามันอยู่แถว2แล้วนะ ดูดิ 2จง2จุด อ้าว เรียบร้อย พูดปุ๊บมาปั๊บ
三倍，红中，
แล้ววายลง ปึ้งเข้ามา เอ้ย ผมว่า bet 20มันเล่นได้ อุ้ย ได้เรื่อยๆนะเนี่ย ทำมาเล่นไป โอ้โห มาแล้ว600 กว่าบาท โอเค มาจอง มาลองใจแล้วนะ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผม มาเปล่า มาไหมเอ่ยมาไหมจ่ายหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยวายลงตรงนี้เตรียมกำไรสวยงามมากแถวแรกมี เลดบูเนี่ยเลดบูเนาะเขาเรียกว่า เป็น ตัวจีนเนาะแดงน้ำเงินนะครับผมน้ำเงินแดงนั่นแหละ ก็ถ้าลงมาแถวแรกเมื่อกี้เนี่ยน่าจะกำไรสวยๆแล้วนะโอ้โหเสียดายไม่มาว่ะ สวย โอ้ยวาย2ไม่ได้เชื่อม ถ้าไปเล่นไปวันนี้นี่ มาจองเว1นี่ combo เหมือนมาจองเว2นะ มีแต่ตัวแพงๆมาเนาะแล้วก็เอ้ยมาจองเว2ตัวแพงไม่มาเยอะ มาจองเว1เนี่ยตัวแพงจะมาเยอะกว่านะครับผมแล้วก็ จะไม่ค่อยมี combo หรือว่าวายเนี่ยเยอะมากนะผมแต่ว่าวันนี้เนี่ย คือแทบทุกรอบที่ combo หนักๆเนี่ยโอ้โห ไปกับวายแบบตัวแพงๆนั่นเลย แต่สุดท้ายมาตกมาตายตรง bet 30เนี่ยนะ ดูอาการละ แม่งเล่น bet 20แม่งละโอ้โหสาปั้นมาตั้งนาน กว่าจะขึ้น 1,500 1,600เนี่ย เจอไป30นี่หงอยแล้วนะ2จุด สวยวายเชื่อมโอเค โมต่อ โหวายลึกไปพี่ นะอยู่แถว2นี่กำลังพอดีเลยแหละดูดิโอ้โหถ้าอยู่แถว2แล้วนะ ตายนะเชื่อมหมดเลยนะครึ่งกระดานเลยทุกคน3,000ไม่เกินใจหรอวะเบส30เนี่ยเจอขนาดนั้นแล้วนะ
八万
东园一点红。
เอาไป
东园一点红。
八万，
五条。
两倍，白板，两倍，
二条。
两倍，
东园一点红。
两倍，八万，两倍，白板，
ลงมา1,500แล้วนะไป30ไม่ช่วยโอ้โหตัวทองอย่างเยอะแต่ไม่มีคอมโบอะไรเลยนะ
红中，
<coughs> น่าจะเงียบยาวๆอ่ะแบบนี้ เปลี่ยน bet <coughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะมาขนาดนี้ก็อัด bet กันเต็มที่เลยแล้วกัน <coughs>
八万，
เท่าที่จำได้แล้วนะที่เราเคยเล่นมาจองเวไปเนี่ยผมจำได้ว่าไม่จอง1ก็จอง2เนี่ยแล้วผมกด bet 40อะ แตกมาเป็นแบบโอ้โห 4-5 พันนู่น มันมีนะไม่รู้ว่าคลิปไหนเหมือนกันแต่อยู่โอ้โหล่างเลยอะลึกเลยนะเพราะว่าผมเล่นนานมาละ นะมาจอง
5条。
bet 40ตอนนั้นจำได้แม่นแล้วนะกดแตกกดแตกกดแตกเรื่อยๆเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่น่าจะเหมือนเดิมอุ้ย free game ไป40มาแล้วไง มาแล้วไง แดกไป ถ้านับทุนเราเนี่ยก็ 1,400เนาะประมาณ 1,400นะครับผม โอ้ยเปิดมา160เรียบร้อยวาย2ตัวเชื่อมตรงนี้นี่แหละแถว2ที่ต้องการ ตบด้วยแดงจ่ายด้วย2ขีดแล้วจ่ายด้วยตัวแดงอีก 1,200สวยงามมากเรียบร้อยวายลงแถว3แต่ไม่ได้เชื่อมก็ จบไปที่หมุนเดียวแล้วนะ free game หมุนเดียว 1,632 บาท mega win มาแล้วเว้ย กำไรแล้วนะเนี่ยกำไร200กว่าบาทละที่เหลือก็มาดูกันว่าจะไปสุดเท่าไหร่เนาะ ยังไง bet 40ก็คงไม่จ่ายแค่ 1,600หรอกมั้ง มันจะเกินไปไหมอะจ่ายแค่นี้ เฮ้ยอ๋อได้อยู่ตกใจนึกว่าไม่มีด้วยนะอ้าวแดงแถวนี้แถวนี้
5条。
แดงแดงเฮ้ยได้สวยเรียบร้อย 1,200อีกวาย3ตัวเชื่อมเปียงเข้าไปดอกนี้อีก 1,200 4,300แล้ว โอ้โห super mega win เรียบร้อยแล้วนะ2656 combo รอบเดียวรอบเดียวเลยด้วยนะหมายถึงว่า bet หมุนเดียวเนาะ แต่ว่า combo หลายรอบนะ เน้น combo หลายรอบแล้วโอ้โหมาอีก เฮ้ยจบเท่าไหร่วะน่ะจะแตะ 5,000 แล้วนโคตรโคตรสุดเลย free game รอบนี้ เอาดิ เอาดิสวย เอากำไรไปก่อนละวันนี้นู่นนะจบ free game นี้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับผมพอแล้ว ยังไงก็วันนี้เนี่ยตีกำไรไปก็ ล่อไป 4-5,000 กว่าบาทแล้วอะ ในที่สุดนู่นนะความพยายามเราเนี่ยในการอัด bet ก็ยังไม่เสียหายนะครับผมยังไม่ขาดทุนเนาะคิดว่าวันนี้ใน
东岳一点红。
2,000 นี่คือโดนหมดละเมื่อกี้เหลือประมาณ อย่างที่ผมบอกเลยว่ามันจะหมดอ่ะมันต้องมีแบบจังหวะพลิกสักรอบเหรอวะ 6,300โอเค จบไปที่ 6,272นะ combo นอกก็รวมเป็น 6,300เนาะ วันนี้ถือว่าจบไปตีไปปัดเศษนะครับผมอีกประมาณ60กว่าบาทเองก็ตีไป 7,000นะวันนี้ กำไรเหนาะๆเลย 5,000 บาทนะครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ถือว่าเข้า free game ได้ทันเวลามากแล้วนะเหลือไม่กี่ร้อยแล้วอะนะ หลักแบบ100กว่าบาทอะไม่แตะพันแล้วอะไรเงี้ยนะคิดว่าจะหมดละ bet 40ก็ยังมีดวงเข้า free game กับเขาอยู่นะครับผมก็ ไว้ตามนี้นะไปดูตากันแตกกันได้นะถือว่ามาจองหนึ่งเนี่ยยังให้โชคอยู่ยังไม่หมดยังไม่หมดนะ ก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าอาศัยจังหวะดูตามเวลาโบนัสหรือตามอัตราการแตกดีกว่านะไม่ใช่ว่าบางคนเนี่ยเอ้ยเห็นเล่นแตกตอนนี้เนี่ยโอ้โหไม่ดูเวลาละกูเห็นมึงแตกนะกูจะตามเลยอะไรเงี้ย ผมว่าไปดูตากันแตกก่อนนะเอาตัวเองเนี่ยชัวร์ให้มั่นใจก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยไปตามคนอื่นเนาะไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นเล่นได้ปุ๊บก็ไปตามไม่สนอะไรเลยอะไรเงี้ยมันอาจจะอยู่แบบคนละช่วงเวลากันละนะครับผมก็ยังไงถือว่าเป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆจากผมแล้วกันนะครับผมไปเล่นก็ จัดกันได้แล้วนะสำหรับตัวกลุ่มวัฒนธรรมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม